สวัสดีครับสนุกเดอะรีวิวครับ วันนี้คนที่ใช้ HUAWEI อยู่เนี่ยน่าจะมีปัญหาในการเล่นเกมนี้กันนะครับ ROV หลายคนตอนนี้อัปเดตไม่ได้หรือว่าติดตั้งแล้วเล่นไม่ได้เกิดปัญหาขึ้นมาบอกการอัปเดตล้มเหลว ติดตั้งล้มเหลวให้ลงใหม่อะไรเงี้ยเข้าไม่ได้เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานี้กันครับ รับรองว่าทำตามแล้วเล่นได้อย่างแน่นอนสำหรับวิธีการนี้นะครับใช้ได้หมดเลยตั้งแต่คนที่ยังไม่ได้อัปเดตจนถึงคนที่อัปเดตแล้วหรือติดตั้งแล้ว เกิดขึ้นประมาณนี้นะครับ ติดตั้งล้มเหลวปลดลบแอปพลิเคชันอะไรใด ๆ ก็ตามครับ ที่ทำให้ไม่สามารถเข้าเล่นได้นะครับ แต่ขั้นแรกต้องดูก่อนนะครับว่าเป็น ROV ถ้าเป็นคนที่เผลอไปลงตัว Arena of Valor นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันของต่างประเทศ อันนี้ต้องไปทำตามวิธีเก่าที่ผมเคยลงเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วถึงจะมาทำตามอันนี้ได้ ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องมาติดตั้งเจ้าตัว Aurora Store ก่อน ซึ่งผมเคยสอนเอาไว้อีกคลิปหนึ่งแล้ว แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามา recap กันอีกทีนึงทำตามได้เลยอย่างแรกก็คือเข้าเว็บ สำหรับดาวน์โหลดเจ้าตัว Aurora Store นะครับใน GitLab ซึ่งผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายคลิป ไปกดได้เลยนี่นะครับ กดเลือกอันแรกเลยครับ Aurora Store เนี่ยที่เป็น .apk จิ้มเลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด รอมันดาวน์โหลด แล้วก็ ติดตั้งเลยครับ เรียบร้อยแล้วเปิด Aurora Store ขึ้นมา ตรงนี้เรา next แล้วก็ Session Installer เราอันนี้มีเด้งขึ้นมาเราไอ accept ก่อนเลย accept Session Installer next นะครับ System นี่เลยไม่เป็นไรไม่ต้องตั้งเลย next accent ไม่ต้องตั้ง next ได้เลย เสร็จให้สิทธิ์ของมันทั้ง 3 อัน อันแรกอนุญาต อันที่ 2 เป็นสีเทาแปลว่าอนุญาตแล้ว อันสุดท้ายกด grant อนุญาตจะเด้งขึ้นมา เราเปิดให้เรียบร้อย back กลับมาเรียบร้อยทั้ง 3 อัน finish ได้เลยครับ แล้วก็อันนี้ส่วนใหญ่ผมเลือกเป็น anonymous เพื่อความสบายใจ เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วให้เรากดตัวขีดๆเนี่ยมุมซ้ายบนให้มันเลื่อนออกมา เรากดที่ My Apps and Game จากนั้นเราให้เลื่อนหา ROV นะครับ มันจะอยู่แค่บนๆนี่แหละที่ผมเนี่ย กดเข้ามาเลย สำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นคำว่าอัปเดต ให้กดอัปเดตได้เลย แล้วรอมันอัปเดตสักครู่ มันจะเปลี่ยนจากคำว่าอัปเดตเป็นคำว่า Open แบบนี้ แปลว่าติดตั้งเรียบร้อยเข้าได้เลยนะครับ หรือถ้ามันเด้งขึ้นมาเป็นหน้า Install อะไรก็ตาม กดตามมันได้เลย แต่อย่างนี้ของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่กดอัปเดตไปแล้ว เราก็มีปัญหาอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือมีขึ้น ติดตั้งไม่สำเร็จวิธีการให้กด มุมขวาบนแล้วกด Manual Download นะครับ มันจะมีขึ้นอะไรมาไม่ต้องสนใจเรากดเช็คเลย รอเขาเช็คสักครู่ อ้าว มีปัญหาอะไรเล็กน้อย มันให้ re-login เลย Log out login ใหม่ เรียบร้อย เรากลับมาที่ ROV ใหม่ กดแล้วก็ Manual Download เช็ค เรียบร้อยครับ เช็คผ่านแล้ว มันจะขึ้นดาวน์โหลด รอให้เขาดาวน์โหลดสักครู่ครับ แล้วก็จะติดตั้งเลย มากดติดตั้งครับ รอนิดนึง นี่นะครับ มันจะกระพริบหนึ่งทีอย่างที่เห็นเมื่อกี้ แปลว่าเรียบร้อยแล้ว กด Open ได้เลยครับ นี้ก็จะเห็นว่ามันสามารถเข้าเกมได้แล้วนะครับ นี่นะครับ สามารถ นี่คือเข้ามาสามารถถึงหน้าล็อกอินแล้วเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกม ROV บนมือถือหรือแท็บเล็ตของ HUAWEI นะครับ ไม่ว่าจะเป็น EMUI หรือ HarmonyOS สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยครับผมสำหรับใครที่มีข้อสงสัยคำถามหรืออยากคุยกับเราเฉยๆก็ได้นะครับ สามารถทิ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Channel เราด้วยครับ The Review ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ